สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวของที่ซื้อมานะคะ ค่ะ ก็คือว่าไปซื้อกับพ่อป้าแล้วก็ย่านะคะ แม่ขี้เกียจไปอยู่บ้านนะ ค่ะ ก็เดี๋ยวดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเคส iPad นะคะ อันนี้อันเก่านะ เดี๋ยวให้ดูอันใหม่ค่ะ คือมันถอดไม่ออกนะ ก็เลยเดี๋ยวไปส่องที่กระจกกันเลยนะคะ นี่นะเห็นเปล่า เป็นมินเนี่ยนนะ ค่ะ ก็ไปนั่งที่ <laughs> คืออันนี้เกือบเห็นห้องทั้งห้องแล้ว แต่ห้องมันใหญ่นะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูของต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นนิยายค่ะ นี้เราซื้อของขวัญให้เพื่อนนะ ก็อ่านกับเพื่อนด้วยนะ คือเราไม่ชอบอ่านหรอกแต่เพื่อนบอกให้อ่าน ไม่เคยอ่านเหมือนกันอ่ะ ไม่ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูพวกสกุชี่สลามใหม่กันเลยค่ะ ค่ะชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลย นี่ไม่รู้เป็นกูเดทามะนะคะ นี่เป็นไซส์ medium นะ slow มากอ่ะ คือ slow กว่าขวดนมไอบูมอีกอะ คือแบบอันเล็กอะ slow กว่านี้อีกนะ ชอบมากเลยนะคะ อันนี้ย่าซื้อให้ทุกอย่างเลยนะ อืม พ่อถามว่าอยากได้อะไรไหม เราคิดไม่อยากคุยกับพ่อโกรธกับพ่ออยู่ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้เคยกินแล้วนะ เคยกินเป็นกล่องใหญ่อย่างเดียว พ่อซื้อให้พันห้า นี่นะอันนี้สองร้อยยี่สิบเอง ถูกมากเลยนะคะ เคยกินกับเพื่อนแล้วอ่ะ ไปคือซื้อไปก็ไปกินกับเพื่อนนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเป็นสลามร้านพี่พิมพ์ คือเนื้อดีมากเลยนะ นี้แกะเล่นแล้วแหละ เดี๋ยวให้ดู สีสวยมากอะ เห็นไหม อืม คือสีในกล้องสวยนะ สีจริงๆมันแบบอ่อนๆนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็เนื้อแน่นมากเลยนะ เหมือนสลามร้านพี่พลอยเลย ต่อไปค่ะจะเป็นครีมพับลีลาคุมะ ที่ซื้อนี่ของแท้หมดเลยนะ เป็นแท็ก แล้วแกะราคาออกหมดแล้วนะคะ ยกเว้นลูกอมนะ ขี้เกียจ ต่อไปจะเป็นโดนัท Hello Kitty ปีสองพันสิบห้าค่ะ นี่สีสวยมากเลยนะ ชอบนี้มาก มัน slow นะ นี่ลายเส้นค่ะ นี่เป็นบาร์โค้ด ก็เป็นแท็กเป็นของ I Love Kitty กับหลังก็บอเชนคือสีสวยมากอะแล้วก็ปักกี้ ของแถมก็จะเป็นปลาวอเตอร์สกุชี่นะคะ เป็น water squishy นั่นแหละ ค่ะ ก็หมดแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณย่ามากเลยนะคะ ที่ซื้อให้ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ